เด็ค Giratina กับ darkrai มีโอกาสเข้ารอบ หกสิบสี่ คนเยอะที่สุด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วง Victory New วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูทัวร์นาเมนต์ของ Ursiiday's Pocket Weekly ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ชิงเงินรางวัลทั้งหมด สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้มีผู้แข่งขันมากถึง แปดร้อยสามสิบเก้า ท่านเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาเอา deck อะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ deck Giratina กับ darkrai ครับทุกคนไป สาม คนนะครับ win rate ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แชมป์ก็เล่น deck นี้ครับเพื่อนๆ หลักๆเลยนะครับผม ผมมองว่าเขาต้องแพ้พืชครับ อ่าเขาก็แพ้ในส่วนของเนี้ย บูสเตอร์นะครับกับรีเฟียครับทุกคนชนะ สาม แพ้ถึง สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็แพ้ส่งรีเฟียนิมเฟียครับชนะ ศูนย์ แพ้ ห้า นะครับทุกคน แล้วก็มาแพ้ส่วนของตัวบัตรโวฟิโมซ่านะ ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ถึง ยี่สิบแปด เลยนะครับผม อันดับที่ สอง ครับบัตรโวฟิโลโมซ่า เจ็ดสิบแปด คน win rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆพืชก็ต้องแพ้ไฟอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเขาแพ้ในส่วนของตัวคาบิกอนกับโฮโอนะชนะ สอง แพ้ถึง หก เลยนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมแพ้อันนี้เยอะนะครับ คือถ้าเขาเอาโฮโอเนี่ยขึ้นไปตีใน turn ที่สองอ่ะได้ แปดสิบอ่ะในส่วนของตัวฟิโลโมซ่าคาน่าลงวันอาทิตย์ก็ตายแล้วนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะเล่นได้ค่อนข้างยากเลยนะครับ แล้วก็มาแพ้หลักๆก็จะเป็นในส่วนของเอฟฟี่นิมเฟียชนะ ห้า แพ้ สิบสี่ ครับทุกคน คือถ้าถามว่าแพ้อะไร deck นี้เยอะนะ คือนิมเฟียเขาแปด สอง จีตี เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนเอฟฟี่แปด สอง จีนะครับตี แปดสิบ ครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับเขาสามารถ one hit ฟิโลโมซ่าคาน่าได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เวลาที่เขาโดนในส่วนของตัวฟิโลโมซ่านะอัดมาก่อนใช่ไหมครับทุกคนอ่าถ้าเขาลงเอฟฟี่ได้สามารถคิวสามสิบ นะครับ ผมก็บอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าตัวบัตรโวแปะจี้ครบใช่ไหมครับผมก็ต้องมี rest ถึงจะสามารถ one hit เอฟฟี่ได้นะครับผม ถ้าไม่มี rest ก็ไม่สามารถ one hit ได้ครับทุกคน ผมก็เลยมองว่ามันเอามาปราบได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีแพ้ส่วนดิสดอนนิมเฟียชนะ เจ็ด แพ้ สิบ นะครับ แล้วก็แพ้ส่วนบูตเตอร์รีเฟียชนะ หก แพ้ สิบ ครับทุกคน อันดับที่ สาม silvally oricorio ครับ หกสิบเก้า คน win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแพ้อะไรนะครับผม ก็เป็นเนี่ยครับโคแบทกับ darkrai ครับทุกคน ในส่วนของโคแบทใช่ปะถ้าเขาแบบตีไป เจ็ดสิบ ติดพิษใช่ไหมครับ อ่าสมมติว่าไม่มีนิฮิเลโกะก็คือโดนไป แปดสิบ เลยใช่ไหมครับทุกคน แต่ถ้า darkrai แปดจี้เพิ่มก็โดนเป็นร้อยเนาะ อ่า แต่ถ้าซิวารีเขามีเลือดอยู่ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมครับผม ถ้าด้านหลังเรามีนิฮิเลโกะสักตัวหนึ่งนะครับ ผมก็บอกเลยว่าทำให้เขาอะตายได้ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าครับ ถัดไปนะครับหลักๆก็จะมีมาแพ้ส่วนของตัวบัตรโวกับฟิโลโมซ่านะครับ ผมมองว่าเนี่ยถ้าเราอะเจาะยางจากฟิโลโมซ่าได้นะครับผมอาจจะไซรัสขึ้นมาฆ่าก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า deck เนี้ยปกติเขาจะใส่พวกฟิโลโมซ่าสองคาน่าหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใส่แบบนี้เป็นหลักเลยนะครับผม แล้วก็อันดับที่สี่นะครับ ทุกคนจะเป็น deck โคแบทนิมเฟียครับ ห้าสิบแปด คน win rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไง deck นี้ก็น่าจะแพ้กีน่ากับ darkrai นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยครับชนะ สี่ แพ้ถึง สิบเจ็ด เลยแพ้ค่อนข้างเยอะเลยครับ โดน control สบายเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มาแพ้ในส่วนของตัว silvally กับ Oricorio ด้วยนะครับ ชนะ แปด แพ้ถึง สิบเก้า เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าถามว่าทำไมเขาแพ้เยอะนะครับผม ผมก็มองว่าหลักๆนะครับเขาเอาโคแบตตีได้ตัวเดียวใช่ไหมครับทุกคน แล้วเขาก็ใส่ในส่วนของตัวนิมเฟียมาใช่ไหมครับ หรือเขาอาจจะใส่แบ็กกี้ อี เอ็กซ์ ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาตีนกเหลืองไม่ได้ ถ้าเอานกเหลืองขึ้นไปลุยขอบอกเลยเก็บได้งานได้สบายๆเลยครับท่านผู้ชม ถัดไปนะครับ อันดับที่ห้านะครับนิมเฟียเก็กโคงะสี่สิบแปด คน win rate สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน deck นี้ผมบอกเลยผมสู้ยากมากๆเลยนะครับผม อันนี้ครับผมแพ้ในสองตัวกีน่ากับ darkrai ค่อนข้างเยอะนะ ชนะ เก้า แพ้ถึง สิบเจ็ด เลยนะครับผม แล้วก็แพ้ในส่วนของตัวนี้ด้วยครับ บัตโวฟิโลโมซ่านะครับ เอาฟิโลโมซ่าตีไปก่อนนะครับผม แล้วก็ไซรัสมาให้บัตโวค่าหลักๆ ก็จะชนะแบบนี้เป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าครับ แล้วก็อันดับที่หกครับผมเบลิซดอนกับนิมเฟีย สี่สิบ คน win rate สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ win rate ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนของลิซดอนเนาะ ถ้าผมมองนะครับ ผมมองว่าเขาเอาโคแบทเนี่ยเก็บได้เนี่ยเก็บฮิโตะคังเงะช่วงแรกๆเลยครับทุกคน ผมมองว่าหลักๆน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือสมมุติว่ายังไม่สามารถอีโวลิซดอนได้ฮิโตะคังเงะอยู่ตัวหน้า หรือว่าเอาอีโวอยู่ตัวหน้าเอาโคแบทตีไปก่อนนะครับผม แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามนะครับผมเขาเอาลิซดอนขึ้นมาเงี้ยเราก็เอาโคแบทตี ถ้าเกิดเขาไม่มีฮิลนะ ถ้าเราสามารถสร้างโคแบทได้อีกตัวข้างหลังนะ ผมมองว่าโอกาสชนะมันก็จะเยอะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถสร้างโคแบทได้สองตัวโอกาสชนะก็จะเป็นฝ่ายของลิซดอนครับเพื่อนๆ อันดับที่เจ็ด deck เอฟี่กับนิมเฟียนะครับ มีคนนำเล่นทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะ win rate ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เห็น deck เนี้ยระบาดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลักๆนะครับที่เขาแพ้เยอะๆนะครับ ทุกคนก็แพ้ส่วนของตัวกิไรน่ากับ darkrai นะชนะ เก้า แพ้ถึง สิบเจ็ด เลยนะครับผม ถ้า darkrai นะครับสามารถยื้อได้เนาะอาจจะมีการบอกว่ามีการ heal หรืออะไรก็ตามนะครับผมทำให้เขาไม่สามารถฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับทุกคนมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะถ้าเขาฆ่าสักตัวหนึ่งไม่ได้เนี่ยแล้วเมื่อตัวกิน่ากับ darkrai แปะจี้ครบนะครับทีนี้นะครับสวนสบายเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาก็สามารถแปะจี้ได้เอาตัวกิน่าตีไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบกลายไปหนึ่งร้อยห้าสิบยังไงในส่วนของตัวเอฟี่กับนิมเฟียไงก็ตายภายใน one hit อยู่แล้วครับท่านผู้ชม อันดับที่แปดนะ deck บูตเตอร์กับรีเฟียครับ ยี่สิบเจ็ด คน win rate ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ว่าเขาแพ้อะไรเยอะๆนะครับเพื่อนๆ เขามาแพ้ในส่วนของตัวนี้ครับนิมเฟียเกโคกะครับผมก็ชนะสองแพ้เจ็ดนะครับผม ผมมองว่ามันเป็นแบบช่วงดูดูเชิงช่วงแรกๆครับ ฝั่งนี้เขาก็แปะจี้กีน่าใช่ ฝั่งเราก็พยายามพัฒนาในส่วนของรีเฟีย แล้วก็แปะจี้ในส่วนบูตเตอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่ะไม่เอาขึ้นไปมันก็เหมือนโดนฝั่งตรงข้ามเขาบีบเนาะ ถ้าเขาอีโวเกโคกะได้ใช่เขายิงเรายี่สิบ เขาก็ retreat ตัวหน้าเอาตัวหน้าขึ้นไปครับ แล้วก็ไซรัสในส่งบูสเตอร์เราไปฆ่า เราก็ทำอะไรได้ค่อนข้างลำบากแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แพ้ในส่วนตัวซิวลีครับกับ Oricorio ด้วยนะครับ ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด ผมมองว่ามันก็อาจจะไม่อยู่เยอะมากเท่าไหร่เนาะ คือผมมองว่า deck เนี้ยเขาใส่ในส่วนของตัวรีเฟียธรรมดาด้วยนะครับ ตี เก้าสิบ damage เขาก็สามารถมาแก้ทางได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็มองว่าโอกาสที่การ์ดมันจะขึ้นน่ะมันก็อาจจะมีความยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ใส่มาแค่ใบเดียวนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ deck นกเหลืองนะครับ ถ้านกเหลืองขึ้นเนี่ยไปล็อกหน้าล็อกหลังนะครับ โอกาสชนะเขาก็อาจจะมากกว่าครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับก็จะเป็นในเว็บไซต์ของ ที ที ซี จี pocket ดอท จี จี นะครับทุกคนเขาได้สรุปมาแล้วนะครับว่าทั้งหมด แปดร้อยสามสิบเก้า คนนะเอา deck อะไรมาเล่นกันบ้างนะครับ เล่นเนี่ยเยอะสุดเลยทุกคนก็คือ buzzwole กับฟิโลโมซ่าแล้วก็ buzzwole กับเซริล่านะครับ เก้าสิบเจ็ด คนนะครับเพื่อนๆอ่าครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของที่เขาผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนมาได้นะครับทุกคนเนี่ยครับอันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับคือ deck กีน่ากับ darkrai นะครับคนเล่นทั้งหมด แปดสิบสาม คนนะผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ สิบหก คนนะครับผมอัตราการเข้ารอบ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะที่สุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ อันดับที่ สอง นะครับผม deck buzzwole ฟิโลโมซ่ากับ buzzwole celesteela นะครับผมมีคนนำเล่นทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คนนะผ่านเข้ารอบ สิบหก คนทั้งหมด สิบสอง คนนะครับคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผ่านเข้ารอบมาเป็นอันดับที่ สี่ นะครับทุกคน อันดับที่ สาม นะครับ deck ซิวารีกับ Oricorio นะครับผมคนนำเล่นทั้งหมด หกสิบเก้า คนนะครับผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ มา เก้า คนนะครับอัตราผ่านเข้ารอบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออันดับที่ สาม ครับทุกคน แล้วก็อันดับที่ สี่ นะครับผม deck นิมเฟียนะครับกับเอฟี่นะครับผมคนนำเล่นทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนะครับผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ ห้า คนนะครับผมอัตราการผ่านเข้ารอบ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นอันดับที่ สอง เลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็มองว่าเนี่ยสี่ deck เนี้ยเวลาเจอใน rank ตอนนี้ผมบอกเลยเจอเยอะมากๆเลยนะถ้าเจอเยอะที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นตัวเอฟี่กับนิมเฟียที่ผมเจอเยอะมากๆช่วงนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นซิวารีกับ Oricorio ครับทุกคน ถัดไปนะครับอันดับที่ ห้า นะครับผม deck โคแบทนะครับกับนิมเฟียนะครับผมคนนำเล่น ห้าสิบแปด คนผ่านเข้ารอบ สาม คนนะครับอัตราการเข้ารอบ หกสิบสี่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอันดับที่ แปด เนาะอันดับที่ หก นะครับ deck บูสเตอร์กับรีเฟียนะครับผมคนนำเล่น ยี่สิบเจ็ด คนนะครับผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ สาม คนนะครับอัตราการเข้ารอบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นอันดับที่ ห้า ครับทุกคนแล้วก็อันดับที่ เจ็ด นะครับ deck ซิวลีกับพีจูครับผมคนนำเล่น ยี่สิบเจ็ด คนนะครับผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ สอง คนนะครับอัตราการผ่านเข้ารอบ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ เจ็ด ครับเพื่อนๆ อันดับที่ แปด นะครับ deck darkrai กับซิวลีครับทุกคน คนนำเล่นหมด ยี่สิบสาม คนนะครับผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ สอง คนนะครับคิดเป็น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่อันดับที่ หก นะครับเพื่อนๆเนี่ยจากที่เพื่อนๆดูนะครับผมกีน่ากับ darkrai นะครับอัตราการผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ เยอะสุดเลยครับก็คือ สิบ ก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมันถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆนะครับได้ดูในแอบส่องของเรานะก็จะเห็นว่ากีน่ากับ darkrai ได้แชมป์เยอะมากๆเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับใน rank ก็มีกีน่ากับ darkrai ค่อนข้างเกลื่อนเลยนะครับการมาของการ์ด supporter เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นครับซิลเวอร์ครับทำให้ deck เนี้ยกลับมาพังงาดอย่างมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของผู้ชนะเลยนะครับอันดับที่หนึ่งของเราชื่อคุณลูฟี่นะครับผมเขาเล่น deck กีน่ากับ darkrai นะครับเพื่อนๆอ่ะครับในรอบสี่คนนะครับเขาเจอ deck เอฟี่กับนิมเฟียครับชนะมาได้ สองศูนย์ ครับผมในรอบสามสองเจอกีน่ากับ darkrai ชนะมา สองศูนย์ ครับ ในรอบสิบหกนะครับเจอ darkrai ซิวรีชนะมา สองศูนย์ ครับ ในรอบแปดคนนะครับผมเอาชนะ deck guzzlord นะครับกับ naganadel มาได้ สองศูนย์ ครับทุกคนแล้วก็ในรอบสี่คนนะครับเขาเอาชนะ deck ซิวลีกับ zeraora มาได้ สองหนึ่ง ครับเพื่อนๆและในรอบชิงนะครับผมเขาเอาชนะ deck เอฟี่กับนิมเฟียมาได้ สองศูนย์ ครับผมอันนี้เป็นหน้าตานะครับของ deck อันดับที่หนึ่งถึงแปดเลยนะครับทุกคนอันดับที่หนึ่งนะครับเล่น deck กีน่ากับ darkrai อันดับที่สองเอฟี่นิมเฟียอันดับที่สามนะครับซิวลีกับ zeraora ครับทุกคนอันดับที่สี่นะซิวลีกับ oricorio อันดับที่ห้าบูเตอร์นิมเฟียอันดับที่หกนะครับ guzzlord naganadel อันดับที่เจ็ดบูเตอร์นิมเฟียและอันดับที่แปดนะครับ deck กีน่ากับ darkrai ครับทุกคนเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปดู list deck อันดับที่หนึ่งถึงแปดกันเลยนะครับผมไปครับ อันดับที่แปดนะครับ deck กีน่ากับ darkrai ครับทุกคนอันดับที่แปดกับที่หนึ่งนะครับ list deck จะคล้ายๆกันแตกต่างแค่ใบเดียวนะผมอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับผมเขาได้ใส่ตัวกีน่ามาสองใบ darkrai มาสองใบครับส่วนที่เหลือนะครับก็คล้ายๆเดิมครับทุกคนเขาเลือกใส่โปเกมอนเสิร์ฟ basic มาสองเวสเซอร์รีเสิร์ชจั่วสองนะครับมีเลสหนึ่งใบไว้ปิด damage นะครับมีซาบิน่าอาจจะมาถ่วงเวลาหรือว่าปิดเกมเลยก็ได้นะครับไซรัสก็เหมือนกันนะครับทุกคนมีรีบมาถอยเผื่อถอยตัวที่บาดเจ็บหรือว่าถอยเพื่อเอาตัวหลังขึ้นไปตีแบบนี้ก็ได้นะครับมีกุดมาหนึ่งใบไว้ทำลายปอนทูของฝ่ายตรงข้ามเราอาจจะทำลายพวกล็อกกี้เฮมเมดก็พอยซันบาร์นะครับผมแล้วเขานะครับได้ใส่ red card มาหนึ่งใบนะครับมาตัดไม้ตัดมือแต่ deck ของคนที่แปดเนี่ยแปลกนะครับผมเขาไม่ใส่มาครับทุกคนเพราะปกติเราจะเห็น red card กลับมาใช่ปะเขาเลือกจะใส่เนี่ยในส่วนซิลเวอร์มาเพิ่มแค่ใบเดียวนะครับผมซิลเวอร์ก็สามารถช่วยตัดมือได้แต่ผมมองว่าถ้ามีมามาด้วยน่าจะดีกว่านี้นะครับทุกคนเขาได้ใส่ Rocky Helmet มาสองนะครับเอาไว้ล็อกลายครับทุกคนแล้วก็จะมีเจนเคฟนะครับแปะตัวที่เอาขึ้นไปตีครับผมเพื่อให้เขาโดนสวนกลับมาไม่ตายนะครับแล้วก็ใส่ Heal Potion มาหนึ่งด้วยนะครับถ้าใช้ Heal Potion คุณจอยแล้วก็เจนเคฟพร้อมกันนะก็สามารถรีเลือดสูงสุดก็คือเจ็ดสิบเลยนะครับผมหลักๆก็เอา darkrai ไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเจอพวก deck พืชไม่จำเป็นต้องเอา darkrai ไว้ข้างหน้านะเอาตัวกีน่าไว้ข้างหน้าดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเอา darkrai ไว้ข้างหน้าเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะโดนไอ้นั่นน่ะตัวฟิโลโมซ่าแล้วก็ตัวคาทาน่าตีมา damage แรงจริงครับทุกคนเราจะยืนไม่ไหวเอานะครับผม อันดับที่หนึ่งนะครับผมเขาก็เปลี่ยนนะครับผมในส่วนของซาบีน่านะครับมาเป็นมาแทนครับทุกคน ผมก็มองว่า list deck เนี่ยในส่วนของพวกการ์ด item supporter โปเกมอนถั่วจะคล้ายๆกันนะ ส่วนใหญ่จะแบบแตกต่างแค่การ์ด supporter แล้วครับเพื่อนๆ บางคนก็ไม่ใส่กุดมาใส่เป็นแบบว่าไซรัสซาบีน่าเลสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไว้ปิดงานหลักสามใบก็ได้นะก็แล้วแต่ถนัดนะครับผม แต่เนี้ยผมจะชอบนะทุกคนเพราะว่าเขามี red card มาตัดไม้ตัดมือใช่ไหมครับ มีมาตัดอีกใบดึงมีซิลเวอร์เอาการ์ด supporter ออกไปอีกใบหนึ่งอะไม่ต้องเล่นเลยนะครับ มีสามใบนี้ผมถือว่าดี ส่วนกุดมาผมมองว่าหลักๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกุดมากับซาบีน่าก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ถ้าเพื่อนกลัวฝ่ายตรงข้ามติดล็อกกี้หรือว่าติดในส่วนของตัว Poison Bar ก็ใช้กุดมาก็ได้นะ แต่ถ้าแบบเอ้ยเราไม่ค่อยเจอพวกนั้นเลยนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นซาบีน่าไว้ปิดงานแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผม อันดับที่ เจ็ด นะครับ deck บูเตอร์กับรีเฟียครับทุกคน อันดับที่ เจ็ด กับอันดับที่ ห้า นะครับ list deck คล้ายๆกัน แตกต่างแค่ สามใบมาจะขอพูดทีเดียวนะครับเพื่อนๆ อันดับที่ เจ็ด นะครับเขาได้ใส่นะครับ อี วี เอ็กซ์ มา สอง ใบครับผมแปะหนึ่งจี้ตีไป สามสิบ damage นะครับ แล้วก็ใส่ อี วี ธรรมดานะครับมา สอง ใบแบบแปะหนึ่งจี้ตีไปได้ search โปเกมอนหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือผมถือว่าดีนะผมค่อนข้างชอบใบนี้นะ หลักๆผมหวังว่าจะให้ตัวนี้ขึ้นครับทุกคนให้นิมเฟียขึ้นมาจั่วนะ แต่ว่าถ้าอยู่ตัวหน้าผมอาจจะหวังให้ได้ตัวรีเฟียก็ได้นะครับ จะได้แบบว่าเพิ่มจี้จากเนี่ยครับ ability ของเขานะ เพิ่มจี้พืชนะครับ ให้แก่โปเกมอนพืชหนึ่งตัวในสนามก็เพิ่มให้กับตัวเองได้เลยนะครับทุกคน มันก็เป็นอะไรที่ดีมากสามารถตี เจ็ดสิบ ได้ครับผม แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็นบูสเตอร์ อี เอ็กซ์ นะครับผม แปดสาม จี ตี หนึ่งร้อยสามสิบ เมื่อตีไปแล้วต้องดิจี้ไฟออก สอง จี ด้วยครับ ทุกคนก็จะเหลือ หนึ่ง จี นะ แล้วเขาจะมี ability นะครับผม หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับสามารถดึง จี้ไฟนะครับจากในสุสานนะครับทุกคนมาแปะที่ตัวของเขาได้นะ แต่ต้องแลกกับเลือด ยี่สิบ ครับ จากเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับทุกคน ถ้าเราใช้ ability นี้แล้วเรากลัวฝ่ายตรงข้ามจะไซรัสขึ้นไปใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้ตัว อี วี Back อะ heal ให้เลือดเต็มก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ครับเขาได้ใส่ในส่วนของตัวรีเฟียธรรมดามาด้วยนะครับ หลักๆตัวนี้จะเอาไว้ตบนกเหลืองนะครับผม แปดสอง จี้ตี เก้าสิบ นะครับผม แล้วก็ถ้าตีไปแล้วตัวนี้ยังไม่สามารถตีได้อีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับล้มนกเหลืองไปก่อนเลยครับทุกคน มีเลือด เก้าสิบ ครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามเอาซิวลีมาตบแล้วก็เอาบูสเตอร์ไปสวนก็ได้นะครับ ถ้าเราเล่น deck เนี้ยยังไงต้องใส่ซาบีน่าทุกคน เพราะว่าเผื่อตัวนี้ตายใช่ไหมครับ แล้วตัวด้านหลังอ่ะเราอาจจะตบซิวลีเขาตายใช่ไหมอ่าแล้วเขาเอานกเหลืองตัวหนึ่งขึ้นมานะครับผม เราอาจจะซาบีน่าไปตบตัวหลังของเขาอีกตัวหนึ่งเราจะได้ชนะก็ได้ครับเพื่อนๆ เราได้ใส่ส่งตัวนิมเฟีย อี เอ็กซ์ นะครับมาแค่ใบเดียวนะครับ ทุกคนก็มาจั่วการ์ดสองใบครับเพื่อนๆ ก็หลักทับหน้านะครับก็จะเป็นรีเฟียนะครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นบูสเตอร์ อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็รีเฟียธรรมดาแล้วก็ตัวนิมเฟีย อี เอ็กซ์ ครับทุกคน formation ที่สวยที่สุดก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เขาได้ใส่บอลเซอร์วิสสองเวเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับ แล้วก็ดุยแบ็กสองนะครับหกใบนี้จะเป็นสามอันของ deck นี้เลยนะครับ แล้วก็มีซาบิน่าหนึ่งใบนะครับ เอามาปิดงานเนาะหรือว่าเอามาสลับหาตัวอื่นที่ไม่ใช่นกเหลืองก็ได้ครับ แล้วก็จะมี red card หนึ่งใบมาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือ มี red เพื่อปิด damage ผมมองว่า booster ถ้าติด red ตีไปอ่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับทุกคนตี ร้อยห้าสิบ damage โปเกมอน เอ็กซ์ หลายตัวก็ตายครับเพื่อนๆ อันดับที่ห้านะครับผมที่แตกต่างกันเขาเลือกจะใส่ อี วี ธรรมดาที่เป็นแบบว่าแปะหนึ่งจี้ตีไปได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแทนนะครับท่านผู้ชม และเขานะครับก็ได้ใส่ในส่วนของ Giant Cave นะครับมาแทน red card ถ้าถามว่าสามารถใส่ตัวนี้มันดีกว่าไหม มันก็พูดยากนะ คือการใส่ Giant Cave มันก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราอะครับขยายให้กับตัวนี้เลยครับผม นี่เลยครับผมในตัวรีเฟียเนาะมันเป็นร้อยสิบใช่ไหมครับผมอ่าเมื่อเป็นร้อยสิบแล้วซิมโบลีถ้ามี จีโอนี่ตีมา ตัวนี้ก็ไม่ตายเหลือสิบนะครับ ก็สามารถ retreat เราเอาตัวอื่นตบซิมโบลีเขาได้ ถ้าเขาเหนือลกเหลืองสักตัวหนึ่งเราค่อยเอาตัวนี้ขึ้นไปตบก็ได้นะครับผม มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็การขยายไม่ให้พีนะครับให้แก่ booster นะครับรีเฟียยังไงก็ดีอยู่แล้วครับท่านผู้ชม อันดับที่หกนะครับ deck Guzzlord กับ Naganadel ครับทุกคนเขาได้ใส่ Guzzlord มาสองนะครับนีฮิเรโกะสองเซล่าหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Point Pope นะครับสองแล้วก็ Naganadel สองครับทุกคน Point Pope นะครับเมื่อแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับผมได้ทอยเหรียญสองเหรียญได้หัวกี่เหรียญเอาคูณยี่สิบนะครับกลายเป็น damage ของเรานะครับถ้าทอยได้ก้อยหมดเลยก็ damage ศูนย์ถ้าทอยได้หัวสองก็สองคูณยี่สิบเป็น damage สี่สิบเลยครับผมคาริทิศหนึ่งเนาะแต่ที่สำคัญนะหลักๆเขาจะเอาแบบ อีโว Naganadel มาตีมากกว่าทุกคนเพราะว่าแปดหนึ่งจี้ตีไปสี่สิบแถมฝ่ายตรงข้ามติดพิษด้วยนะครับหลักๆตัวนี้จะเป็นทับหน้าของเรานะครับเพื่อนๆแล้วก็ทับหลังของเรานะครับก็จะมีส่วนของตัวนิฮิเรโกะนะครับเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามติดพิษนะครับถ้าเรามีนิฮิเรโกะตัวหนึ่งอยู่บนสนามใช่ไหมครับจากติดพิษสิบจะกลายเป็นยี่สิบถ้าเรามีนิฮิเรโกะสองตัวก็จะกลายเป็นสามสิบเลยนะครับถือว่าดีมากๆครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับในส่วนของเทเลล่ามาแค่ใบเดียวนะครับเอามาไว้สลับครับเพื่อนๆถ้าถามว่าถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้า Guzzlord อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเราดวงดีนะครับสามารถแปะสองจี้ตีไปสามสิบ damage ถ้าเราทอยด้วยหัวสามารถดิจี้ตัวด้านหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้ฝั่งเราก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับเมื่อแปะครบสี่จี้ตีร้อยยี่สิบ damage ครับทุกคน อ่าครับแล้วก็อันนี้นะครับเขาได้ใส่ในส่วนของนี้ครับโปเกมอนเซิร์ฟสองเบเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับ Poison Blast สองนะครับผมลูซามีนสองนะครับหลักๆแปดใบนี้ก็จะเป็นสามัญของ deck นี้เลยนะครับผม Poison Blast แปะตัวไหนก็ได้ที่อยู่ด้านหน้านะครับทุกคนเมื่อฝ่ายตรงข้ามตีมาเขาจะติดพิษครับถ้าเรามีด้านหลังมีฮิโรโกะสองตัวนะครับเขาติดพิษไปทีละสามสิบโอกาสตายของเขาก็จะเยอะขึ้นครับเพื่อนๆเราจะได้ขึ้นไปปิดงานได้ง่ายๆนะครับผม เขาได้ใส่มา หนึ่ง ใบมาตัดไม้ตัดมือผมถือว่าตอบโจทย์นะครับ มี หนึ่งไซรัสมี หนึ่งซาบิน่าผมก็ถือว่าดีเพราะว่าซาบิน่าถ่วงเวลาก็ได้นะครับไซรัสถ่วงเวลาก็ได้เหมือนกันแต่หลักๆไซรัสจะเอามาปิดงานมากกว่าเนื่องจากว่าบางทีเราอาจจะตีไปเขาติดพิษเขาถอยอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับจากนั้นถ้าเราสามารถแปะในส่วน Guzzlord ครบแล้วอาจจะไซรัสขึ้นมาปุ๊บเอา Guzzlord ตีเลยก็ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชมผมก็มองว่า deck นี้ยังเก่งอยู่นะครับเพื่อนๆอันดับที่สี่นะครับ deck ซิวารีกับ Oricorio ครับทุกคนเขาได้ใส่ไทนันสองซิวารีสอง Oricorio สองนะครับแล้วก็มีพีจูหนึ่งกับแม็กบี้หนึ่งเป็น baby โปเกมอนนะครับผมผมมองว่าเอาแม็กบี้ออกไปเลยทุกคนใส่พีจูมาสองยังดีสักกว่านะครับผมเพราะว่าปัจจุบันมีการ์ด item อันหนึ่งนะเป็นซีกาเมนะครับสามารถถอดเอจี้ไฟได้ด้วยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดเจอคนนั้นใส่มานะครับแล้วเราแปะจี้ไฟอ่ะให้ตัวหลังเข้าไปผมบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเอาออกไปดีกว่านะครับผมแล้วเขาได้ใส่โปเกมอนเซอร์วิสสองเวสเซอร์รีเสิร์ชจุดสองนะครับแล้วก็การ์ดิออนนะครับไว้ search ในส่วนไททันซิวารีอีกสองนะครับผมก็มองหลักๆว่าหกใบนี้เป็นสามัญของ deck นี้นะครับผมเขาได้ปรับลดนะครับจาก จีโอนี่สองใบเหลือหนึ่งใบนะครับผมถ้าถามว่าทำไมลดนะครับผมมองว่าปัจจุบันนี้คนที่เล่นตัว Baby Pokemon น่ะน้อยลงครับทุกคนเพราะว่าการที่เราเล่น Baby Pokemon นะครับถ้าเราได้เล่นคนที่สองผมบอกเลยว่าเกมนำจริงทุกคนแต่ว่าถ้าเล่นคนแรกนะมันไม่นำขนาดนั้นนะครับผมก็คือแบบอาจจะแปะจี้ได้แต่ว่าอาจจะสามารถตีได้ใน turn ที่สามเหมือนกันถ้าเล่น deck โอลูเกียนะครับมันก็จะไม่ได้สร้างความแตกต่างที่มากนะครับทุกคน อ่าครับถัดไปเขาได้ใส่ไซรัสนะครับแล้วก็ซามิน่าครับอย่างละใบนะมาถ่วงเวลาหรือว่าปิดงานเลยก็ได้นะครับผมมีมามาตัดมือหนึ่งใบนะมีซิลเวอร์มาตัดอีกใบหนึ่งนะครับการ์ด supporter ทีเด็ดของเขาเรากลับเข้า deck ไปเลยครับผมแล้วก็จะมีกุดมาหนึ่งใบนะครับมาทำลายป้อนทูของฝ่ายตรงข้ามหลักๆนะครับเราจะเอามาทำลายเพื่อให้นกเหลืองของเราตีได้ง่ายๆนะไม่โดนล็อกกี้แฮมเมดไม่โดนไพซันบาร์นกเหลืองจะยืนด้านหน้าไว้นานๆครับทุกคน ถ้าเราเล่นคนแรกนะครับเรามี baby โปเกมอนนะเอาตัวนี้ตีไปปุ๊บนะครับก็จะแปะจี้ให้ส่วนของตัวหลังของเราอาจจะแปะจี้ให้กับตัวไทนันซิวลีก็ได้นะครับแล้วพอเข้า turn ที่สองมานะครับแล้วก็ retreat นะ baby โปเกมอนนะครับเอา Oricorio นะครับหรือว่าอีโวนส่วนของซิวลีแปะครบสองจี้ตีไปก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะอันนี้จะมาแก้ไขในตอนกรณีที่เราแบบเล่นคนแรกที่เราจะเสียเปรียบเรื่องจี้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเล่นคนที่สองนะครับเราก็มองว่าน่าจะแปะจี้ได้สบายๆเนาะเราอาจจะแปะจี้ตัวหลังที่ Oricorio ไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวพีจูตีไปอาจจะแปะให้ไทนันนะครับเป็นทางเลือกนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วดูฝ่ายตรงข้ามจะเล่นยังไงถ้าเขาเล่นยังไงปุ๊บอ่าถ้าเราดูแล้วถ้าตอนนี้ตัวธรรมดาของเขายังไม่ตายก็ยังไม่ต้องเป็นต้องรีบเอาตัว Oricorio ขึ้นไปเอาซิลลีขึ้นไปก่อนก็ได้ถ้าเขาเอา อี เอ็กซ์ มาลุยเลยเงี้ยเราเอาตัว Oricorio ไปกันก็ได้เหมือนกันนะครับไว้เป็นทางเลือกครับทุกคนผมก็มองว่า deck เนี้ยยังไงมันก็เก่งครับเพื่อนๆซิลลีมันก็แค่สองจี้ตีหนึ่งร้อยอ่ะถ้าเราใช้การ์ด supporter อ่ะแล้วตัว Oricorio ก็มากัน อี เอ็กซ์ ได้อยู่นะครับยังไงมาเก่งอยู่แล้วครับทุกคน อันดับที่ สาม นะครับ deck ซิวารีกับเซราล่าครับทุกคนเขาได้ใส่ไทนันสองซิวารีสองเซราล่าสองออริโคริโอหนึ่งนะครับได้ใส่โปเกมอนเสิร์ฟไปสองโปเกมอนรีเสิร์ชจุดสองการ์ดิออนสองนะครับหกใบนี้เป็นสามัญของ deck นี้นะครับเขาได้ใส่ดอนมาหนึ่งด้วยนะครับที่จริงผมมองว่าไม่ควรใส่ดอนแล้วนะควรใส่เป็นตัว Elemental Switch แทนนะครับทุกคนเพราะว่าความสามารถของ Elemental Switch เนี่ยสามารถ move energy ไฟฟ้าไฟหรือว่าน้ำนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจากตัวที่อยู่ bench ของเรานะครับมาให้ตัวหน้าของเราได้นะครับผมผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะเราก็มาดึงในส่วนของตัวเซราล่าที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมมาให้กับตัวซิวารีหรือออริโคโอเพื่อให้ตีต่อเนื่องได้เลยนะครับผมใน turn ที่สองเนาะผมมองว่ามันน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราโดนแบบว่าไอโอโนเนาะหรือว่าเราอาจจะโดน red card ถ้าเราได้ตัว Elemental Switch คู่กับไซรัสหรือว่าจิโอวานี่เราอาจจะชนะฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้นะครับทุกคนผมก็เลยมองว่าควรเปลี่ยนดอนเป็น Elemental Switch ครับเพื่อนๆเขาได้ใส่นะมามาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือนะครับได้ใส่ซิลเวอร์มาตัดในส่วนการ์ด supporter ซ้ำอีกหนึ่งใบนะครับผมเขาได้ใส่ไซรัสมาถึงสองเลยนะครับเขามองว่า attack ของเขาไม่เยอะมากนะเมื่อตีไปฝ่ายตรงข้ามต้องถอยแน่นอนนะครับเราค่อยไซรัสมาให้ซิวลีฆ่าง่ายๆครับทุกคนแล้วเขาก็มีจีโอวานี่มาหนึ่งใบนะครับก็มาเผื่อๆไว้นะครับเผื่อเจอในส่วนของ baby โปเกมอนนะเราอาจจะติดในส่วนของตัวไทนันไว้ตี สามสิบ damage ก็ได้นะครับผมมีในส่วนของเจนเคฟอีกหนึ่งใบนะมาขยายให้พีนกเหลืองให้ตายยากก็ได้นะครับหรือมาขยายให้กับซิวลีในการเจอมิเลกก็ได้เหมือนกันนะครับผมผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเพื่อนๆก็ลองดูว่าณตอนนั้นน่ะเราเจอจี้อะไรเราควรเอาอะไรไว้ข้างหน้านะครับผมเราจะเล่นซิวลีไทนันดีไหมหรือเราจะเล่นเป็นตัวออริคอลไปก่อนแต่ผมมองว่าเล่นซิวลีไปก่อนน่าจะ work กว่าครับทุกคน อันดับที่สองนะครับ deck เอฟี่ อี เอ็กซ์ กับ Nymphia อี เอ็กซ์ ครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับ อี วี เอ็กซ์ นะครับมาสองใบแปดหนึ่ง จี ตีไปสามสิบนะครับได้ใส่ อี วี ธรรมดาไปแบบแปดหนึ่ง จี ตีไปแล้วได้ search โปเกมอนหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือนะครับผมแล้วเขาได้ใส่ในส่วนของตัวนี้ครับผม Nymphia อี เอ็กซ์ นะครับมาทั้งหมดสองใบนะครับแปดสอง จี ตีเจ็ดสิบครับผมเราจะมี ability นะครับลงไปได้เลือกว่าจะจั่วการ์ดสองใบหรือเปล่าแล้วจั่วอยู่แล้วครับทุกคนผมมองว่าถ้าเรามีเอฟี่ในมือนะเรา อีโวในส่วนของตัวนี้ไปไว้ข้างหลังก็ได้นะครับผมและทับหน้าของเราให้เป็นเอฟี่แทนครับทุกคนแปะสอง จี ตีไปแปดสิบ damage นะครับแล้วเขาจะมี ability ครับสามารถเลือก heal ได้นะครับทุกคน heal สามสิบนะครับให้แก่โปเกมอนหนึ่งตัวในสนามนะครับอาจจะ heal ให้ตัวเองเผื่อยื้อก็ได้นะครับหรือว่า heal ตัวหลังที่บาดเจ็บแล้วก็ได้นะเผื่อกันฝ่ายตรงข้ามไซรัสมาครับทุกคนถ้าเรามี combo นะครับถอยตัวหน้าแล้วเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นไปถ้ามีเอฟฟี่เป็นทั้งคู่ใช่เราก็สามารถรีเลือดกลับมาได้ถึงหกสิบเลยนะครับผมเขาได้ใส่นะครับเอฟฟี่ธรรมดามาหนึ่งใบแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับ Energy ของฝ่ายตรงข้ามมีเท่าไหร่เอามาคูณยี่สิบตรงนี้นะครับถ้าเขามี ห้า จี คูณยี่สิบก็กลายเป็นตีไป damage ร้อยเลยครับทุกคน เขาได้ใส่นะครับนิมเฟียธรรมดามา หนึ่ง ใบนะครับแปดสองจี้ตี สี่สิบ damage ครับทุกคน และเขาจะบวก Attack สามสิบ ตามจำนวนโปเกมอนที่ถูก EVO แล้วที่อยู่ที่ bench ของเรานะครับผม ถ้าด้านหลัง สาม ตัวถูก EVO แล้วก็บวกไป เก้าสิบ กลายเป็น ร้อยสามสิบ เลยครับทุกคน ถือว่าเยอะมากๆ เอามาปิดเกมได้เลยนะ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี่ยครับเอฟี่นะครับหรือว่านิมเฟีย อี เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับก็คือ damage ก็ไม่เยอะนะ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับผม ตัวนี้อาจจะขึ้นไป one hit ให้มันจบเกมง่ายๆเลยก็ได้ครับทุกคน เราได้ใส่ไปบอลเสิร์ฟอีกสองเวสเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับสี่ใบนี้เป็นสามัญของ deck นี้นะครับอีวีแบ็กจะใส่ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้แต่คนนี้เลือกใส่ หนึ่ง มานะครับอาจจะบวกพลัง สิบ นะครับผมหรือว่าจะมาฮิวทั้งสนาม ยี่สิบ เลยก็ได้ครับทุกคน มีซาบิน่าหนึ่งนะครับไซรัสหนึ่งนะครับจะปิดงานหรือถ่วงเวลาก็ได้ มีเลดการ์ดตัดไม้ตัดมือหนึ่งใบนะครับมีซิลเวอร์มาตัด supporter ของเขาอีกหนึ่งใบถือว่าดี มีแจ้งเคปคอยขยายผมถือว่าตอบโจทย์นะครับผมขยายเป็น ร้อยหกสิบ ถ้าเจอลิซดอนตีมาก็ไม่ตายนะครับผมหรือว่าถ้าแบบว่ากังวลว่าเขาจะซาบีน่าไปฆ่า เราจะแปะส่งตัวแจ้งเคปนะครับให้กับตัวนี้ครับนิมเฟีย เอ็ก ไปก็ได้นะครับโซกาเลโอซาบีน่าไปอย่างน้อยก็เหลือเลือด ยี่สิบ ครับทุกคน ผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ deck นี้เราก็เจอเยอะมากๆใน rank เลยครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้พูดในส่วน list deck ที่ หนึ่งถึงแปด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นศึกของ Ursiiday ครั้งแรกนะครับ ในคันมาของแพ็คใหม่นี้นะครับผม ผมก็มองว่า list deck อาจจะมีขยับอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ผมมองว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะนิ่งแล้วนะครับผม เพราะว่าณตอนนี้ที่เราเห็น list deck ของ Ursiiday นะก็จะคล้ายของ list deck จากทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านๆมานะครับ อาจจะมีแตกต่างในส่วนของไอเทม supporter นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนโปเกมอนก็อาจจะมีแบบลด หนึ่ง เพิ่ม หนึ่ง อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงต้องรอดูสัปดาห์หน้านะว่าจะมี deck ใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่าที่มาติด top หนึ่งถึงแปดนะครับ หรือว่าทำให้ deck กีน่ากับ darkrai นะครับ อัตราการเข้ารอบโสี่น้อยลงครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง V Victory ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย